สวัสดีค่ะก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้า tarot ค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวันดวงคนทั้ง 7 วัน ประจำวันพุธที่ 18 กันยายน พ.ศ. 2567 ค่ะคำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่ 100 บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะเช้าวันอาทิตย์ไพ่ The Emperor นะคะ เข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ รักเกียรติรักศักดิ์ศรีรักหน้าที่มีความรับผิดชอบนะคะไพ่ The Emperor เนี่ยเขาเรียกว่ายอมหักไม่ยอมงอนะคะ เรียกว่า ศักดิ์ศรีนี่เป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวนะคะไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกในเรื่องของการงานที่โดดเด่นแล้วก็มั่นคงด้วยนะคะ10ถ้วยนะคะ เพื่อครอบครัวเพื่อคนที่เรารักนะคะ10ถ้วยเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปพบปะกับผู้คนนะคะ เดินทาง ไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนนะคะ หรือ10ถ้วยเนี่ยจะได้รับความร่วมมือการสนับสนุนการช่วยเหลือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ได้กำลังใจที่ดีจากคนรักจากคนในครอบครัวด้วยนะคะ ไพ่10ถ้วยเป็นไพ่ของความสุขนะไพ่6เหรียญนะคะ ก็เรียกว่าการงานวันนี้นะคะ จะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะ ค้าขายวันนี้ออเดอร์เยอะเลยทีเดียวนะ ออเดอร์ปังออเดอร์รัวนะคะ เรียกว่าลูกค้านี่วนเวียนแวะเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดเลยทีเดียว หรือถ้าในเรื่องของการเงินนะคะไพ่6เหรียญเนี่ยการเงินค่อนข้างจะหมุนนะได้มาหมุนไปหมดไปนะคะ ใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ ใครที่การเงินค่อนข้างจะสะพัดค่อนข้างจะดีนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณก็ได้ด้วยเช่นกัน เรียกว่าชาววันอาทิตย์เนี่ยการเงินส่วนใหญ่จะหมดไปกับอาหารของกินขนมนมเนยครอบครัวเป็นหลักนั่นเองนะคะ บางคนยิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานนะคะ ความสุขของชาววันอาทิตย์คือการที่ทานอาหารอร่อยนะคะนะกินนู่นกินนี่นั่นเอง ส่วนในเรื่องของความรักแฮปปี้มีความสุขนะคะ10ถ้วยเนี่ยบางคู่อาจจะมีโอกาสได้ทานข้าวร่วมกัน พาครอบครัวพาคนรักไปเปลี่ยนบรรยากาศหรือไปทำบุญร่วมกันก็ได้ด้วยคนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจนะคะ เรียกว่าอาจจะมีใครบางคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยแฮปปี้นะคะ มีกำลังใจในการทำงานนั่นเองค่ะ สุขภาพโดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันอาทิตย์บ้างค่ะ เร็วๆนี้จะมีใครบางคนมาทำให้หัวใจของเธอหวั่นไหวอีกครั้งค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลข4มีเลข0และเลข6ค่ะ หรือตัวเลขจากคนรักนะคะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์ค่ะ ชาววันจันทร์อัศวินเหรียญนะคะ หมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่ ดูเหมือนวันนี้ชาววันจันทร์นะคะกำลังคิดวางแผนในเรื่องของการเงินนะคะ อยากจะลงทุนอยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเอง อยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่งเข้ามาเคลียร์หนี้เคลียร์สินจัดการภาระสิ่งต่างๆ บางคนอยากจะรวยอยากจะถูกหวยก็ได้ด้วยนะ หรือกำลังอาจจะอยากได้รถนะคะนะเพราะว่าเป็นไพ่รถเห็นไหมนะคะ เป็นไพ่ม้า เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ โชคลาภมีไหมมีค่ะ ตัวเลขจากทะเบียนรถค่ะ8ไม้เท้าการงานนะคะ มีช่องทางโอกาสดีๆเข้ามา มีการขยับขยายธุรกิจกิจการนะคะ หรือบางคนมีงานประจำทำอยู่แล้ว อาจจะมีในเรื่องของคำว่าการมองหางานรับจ็อบงานหารายได้เสริมเข้ามานะคะ บางคนนี่8ไม้เท้าเนี่ยทำงานกันแบบ หัวหมุนกันเลยทีเดียวนะ ไม่รู้ว่าจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีเลยทีเดียวเยอะแยะมากมายนะคะ ในเรื่องของงานนะคะ หรือหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ บางคนดูแลงานหลากหลายสาขา มีความรับผิดชอบหลากหลายหน้าที่ด้วยนะคะ The Moon ทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำนะคะ ไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนนะคะ บางคนทำงานเข้ากะควงกะหรือค้าขายเนี่ย The Moon นะคะ ช่วงเช้ามืดนะคะ อาหารโต้รุ่งนะคะ ช่วงกลางคืนนะคะไพ่ The Moon เนี่ยเรียกว่าไอเดียความคิดของชาววันจันทร์ส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นในช่วงกลางค่ำกลางคืนดึกดึกดื่นดื่นนะคะ และชาววันจันทร์เป็นคนที่บางครั้งวันนี้เนาะเรียกว่าไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใครอยากจะอยู่เงียบๆอยากจะทำงานของตัวเองนะคะ อยากจะทำหน้าที่นะคะ หรือว่าดูความรับผิดชอบเฉพาะของตัวเองเท่านั้นนะพวกไพ่ The Moon เนี่ยคิดเยอะขี้กังวลขี้ระแวงนะคะ ไม่ค่อยจะไว้ใจใครนะคะ กังวลไปก่อนล่วงหน้าคิดไปก่อนล่วงหน้านั่นเองนะ หรือบางคนมีดวงของการได้เดินทางนะคะ ไปในสถานที่ใกล้วัดใกล้ป่าช้าก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ โชคลาภลอยมีเข้ามานะคะ เรียกว่าตัวเลขจากทะเบียนรถตัวเลขจากความฝันนั่นเอง วันนี้ดูเหมือนชาววันจันทร์การเงินค่อนข้างจะสะพัดนะ มีรายได้ที่ดีเข้ามาจากหลากหลายช่องทาง หรือมีแนวโน้มนะคะ ในเรื่องของการหาเงินที่ดีเข้ามาด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีบ้างความหึงหวงระแวงงอนกันน้อยใจกันกระทบกระทั่งกันนะคะ ใครที่อยู่ห่างไกลกันอาจจะเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะเขารักเราอยู่ไหมนะคะ เขาคิดถึงเราหรือเปล่านะคะ หรือถ้าเป็นคนโสดวันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะ คุณอาจจะกำลังแอบชอบแอบมองนะคะ แอบฝันแอบคิดถึงใครบางคนอยู่โดยที่คนคนนั้นเขาอาจจะไม่ได้รู้ตัวเลยก็ได้นะ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้เรียกว่าชาววันจันทร์สุขภาพเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันจันทร์บ้างค่ะ ถ้าเธอต้องการประสบความสำเร็จ เธอต้องมีวินัยในตัวเองให้มากกว่านี้นะคะ ใครที่ขาดวินัยนะคะ ก็เพิ่มวินัยให้กับตัวเองนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข 6 มีเลข 8 และเลข 8 นะคะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารค่ะ ชาววันอังคารคิงถ้วยนะคะอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะคะไพ่ใบนี้นะรายล้อมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์นะคะ การงานมั่นคงนะ แต่ดูเหมือนชาววันอังคารนะคะ คุณอาจจะกำลังใจจดใจจ่อรอคอยเรื่องราวรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือเปล่านะคะ Hermit นะคะอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้บางคนนี่ไม่อยากจะยุ่งสุงสิงกับใครนะคะ รักสงบรักสันโดษนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้การหาความรู้สิ่งต่างๆ ให้กับตัวเองหรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับการสวดมนต์การปฏิบัติธรรมก็ได้ด้วยนะไพ่ Hermit เนี่ยนะคะเรียกว่าบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราสิ่งต่างๆนะคะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เดินทางไปขอความช่วยเหลือขอคำปรึกษาคำแนะนำจากใครบางคนก็ได้ด้วยนะหนึ่งดาบนะคะ ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายดายนะคะ ต้องลุยต้องสู้นะคะ ฝันให้ไกลไปให้ถึงนะคะ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลนะ ถ้าเรามีความตั้งใจนะคะ แล้วก็แน่วแน่นั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าการงานวันนี้นะคะ ของชาววันอังคารค่อนข้างจะราบรื่นเลยทีเดียวนะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีแนวโน้มที่ดีเข้ามานะคะ ใครรองานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบการแข่งขันคุณ เรียกว่าคุณต้องเพิ่มความตั้งใจนะคะนะหรือว่าดูหนังสือหนังหาตำรับตำราให้มากขึ้นกว่าเดิมมีโอกาสที่จะทำได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่าการเงินหมอฟ้ามองว่าการเงินไม่ได้ติดขัดนะ เรียกว่าอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะ เรียกว่ายิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานการเงินวันนี้อาจจะหมดไปกับการทำบุญนะคะ หรือหมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะ เป็นการต่อยอดความรู้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยค่ะ โชคลาภมีไหมพอได้ค่าขนมก็แล้วกันนะคะ ส่วนความรักนะ วันนี้มันดูเงียบๆเหงาๆนะ แต่ก็เรียกว่ารักเรายังดีเหมือนเดิมนะคะ แต่มันอาจจะดูเงียบเหงาไปบ้างด้วยต่างคนต่างก็อาจจะแบบมีหน้าที่ของกันและกันนะคะตำแหน่งคนรักเป็นตำแหน่งที่ดีนะ ตัวคุณก็ไม่ได้เสียนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดี หรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคือมีคนเข้ามานะ แต่คุณอาจจะยังรู้สึกว่าไม่ถูกใจหรือยังไม่พร้อมที่จะให้สถานะที่ชัดเจนกับใครนะคะ สุขภาพชาววันอังคารวันนี้นะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้นะคะ กินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยด้วยนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันอังคารบ้างค่ะ ลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดูนะคะ ในเรื่องที่เธอกังวลดูนะใครที่มีเรื่องกังวลอะไรนะคะไพ่ Hermit เนี่ยก็บ่งบอกเกี่ยวข้องกับบุคคลที่มีความชำนาญเฉพาะทางเฉพาะด้านในสิ่งที่คุณอาจจะมีปัญหานะคะ มีความเครียดมีความทุกข์อยู่นั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าคุณจะได้เจอกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องที่คุณกำลังสงสัยหรือกำลังวิตกอยู่นั่นเองนะคะ เรียกว่าคนคนนี้สามารถที่จะให้คำตอบที่ดีกับคุณได้ค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลข5มีเลข9และเลข1ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธค่ะ ชาววันพุธ4ไม้เท้านะคะนะเรียกว่า happy มีความสุขนะคะ ธุรกิจกิจการงานมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เรียกว่ารายล้อมไปด้วยนะคะ คนรักกำลังใจที่ดีจากครอบครัวนะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะอาจจะมีในเรื่องของการสืบทอดธุรกิจกิจการต่อจากครอบครัวก็ได้ด้วยนะคะไพ่สี่ไม้เท้าจะมีข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามาดีอิมเพสนะคะอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะคะ รายล้อมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารอาหารของกิน ดวงชาววันพุธเนี่ยนะคะมักจะมีผู้หญิงเข้ามาให้การอุปถัมภ์ให้การสนับสนุนนะคะ หรือถ้าเป็นคุณผู้ชายนี่เขาเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยนะคะ The Lover ธุรกิจกิจการงานมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ The Lover จะเกี่ยวข้องกับงานพูด งานติดต่อประสานงานนะคะ งานค้าขายงานเซลล์ได้นะคะ The Lover เนี่ยเป็นที่รักของคนหมู่มาก เป็นที่รักของคนรอบข้างด้วยนะคะ การงานวันนี้ค่อนข้างจะราบรื่นเลยทีเดียวนะ เรียกว่าการงานนี้จะได้ทีมงานที่ดีนะคะ มีคนเข้ามาคอยให้การผลักดันหรือให้การสนับสนุนยิ่งถ้าค้าขายวันนี้ค่อนข้างจะออเดอร์เยอะเลยทีเดียวนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าไม่ติดขัดนะคะ มีรายได้มีการเงินที่ดีเข้ามานะคะ จากหลากหลายช่องทางกันเลยนะคะ เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นจากงานหลักนะคะ จากรายได้เสริมจากโชคลาภนะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกว่า happy มีความสุขนะคะ บางคู่บางครอบครัวอาจจะมีข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามา หรือบางคนเนี่ยนะคะ เรียกว่ามีโอกาสที่จะสละโสดก็ได้ด้วยนะ เพราะ The Lover นะคะบ่งบอกในเรื่องของคำว่างานแต่งงานการมั่นหมายนะคะ การพูดคุยการตกลงกันนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าคนโสดจะได้เจอนะคะ กับคนที่ทำให้รู้สึกว่าหัวใจกระชุ่มกระชวยนะคะ ส่วนสุขภาพชาววันพุธช่วงนี้กินเก่งทานเก่งนะคะ หาเวลาออกกำลังกายบ้างนะ เดี๋ยวจะอ้วนน้ำหนักตัวจะขึ้นนะคะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันพุธกันบ้างค่ะ พักก่อนดีไหมพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะคะ เรียกว่าเหนื่อยนักก็พักก่อนนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข 4 มีเลข 3 และเลข 6 นะคะ หรือตัวเลขจากคนรักจากคนในครอบครัวนะคะ เป็นตัวเลขใกล้ตัวนะ ไม่ใช่ไกลตัวเลยนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสค่ะ ชาววันพฤหัสไพ่1เหรียญนะคะ การเริ่มต้นการเรียนรู้สิ่งดีๆนะคะ โอกาสดีๆนะคะกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ในเช้าใหม่วันนี้นะคะ เรียกว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ในวันนี้นะไม่ต้องไปคาดหวังสิ่งใดนะคะ เพราะว่าทำสิ่งไหนย่อมได้สิ่งนั้นทำดีก็ย่อมได้ดีนะคะ เรียกว่าจะได้รับข่าวดีจากทางไกลด้วยนะ หรือจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากบริวารจากลูกน้องนะคะ วันนี้อาจจะมีไอเดียใหม่ๆปิ๊งปิ๊งปังปังเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยนะคะอาจจะโฟกัสไปในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ หรือว่าโฟกัสไปในเป้าหมายที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะ ใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ บางคนมีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้านะ เดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะ บางคนนี่เดินทางไปขอบขอบประเทศไทยนะ เพราะว่าเด็กถือไม้เท้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับขอบขอบประเทศไทยลาวมาเลเซีย อินโดนีเซีย พม่ากัมพูชา หรือบางคนอาจจะเดินทางไปในสถานที่โบราณสถานก็ได้นะคะ เดินทางไปทำบุญนะคะ เดินทางไปไหว้พระ บางคนเดินทางไปแก้บนก็ได้นะ1เหรียญกับจัสมินเนี่ยนะคะ บางคนอาจจะบนบานศาลกล่าวขอโชคไว้หรือเปล่านะคะ แล้วมีโชคนะคะ หรือได้สิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วก็ต้องไปแก้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินนี่เรียกว่าวันนี้มีโชคลาภลอยแบบฟุกๆเข้ามานะคะ แต่จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคล บางคนมีโชคจากการเดินทางนะ เดินทางแล้วจะรับทรัพย์ เดินทางแล้วจะมีโชคนะคะ การเงินเรียกว่าค่อนข้างจะสะพัดนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมหมอฟ้ามองว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ ใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน แต่วันนี้ถ้าในเรื่องของความรักไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะ ไปเด่นเรื่องงานเด่นเรื่องเงินซะมากกว่านะคะ ยิ่งถ้าเป็นคนโสดนะ วันนี้อาจจะเจอใครบางคนนะคะ ที่เข้ามาทำให้หัวใจเกิดความหวั่นไหวก็ได้ด้วยนะคะ สุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายจะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ถ้ามันเจ็บก็จบเถอะนะคะ อะไรที่มันดูแย่ๆนะคะ ก็หยุดมันนะคะนะ เพื่อที่จะรอคอยสิ่งดีๆที่จะเข้ามานั่นเองนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข0และเลข1ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์ค่ะ ชาววันศุกร์8ถ้วยนะคะ8ถ้วยเนี่ยอยากจะหันหลังให้กับทุกอย่างเลยนะ ช่วงนี้เหนื่อยกายเหนื่อยใจนะคะเพลียกายเพลียใจเหลือเกินนะคะไพ่8ถ้วยนะคะ อยากจะปลีกวิเวก อยากจะอยู่เงียบๆ อยากจะอยู่คนเดียวนะ บางคนนี่อยากจะเดินทางเข้าป่า อยากจะเดินทางออกต่างจังหวัดกันเลยนะคะ8ถ้วยนอนไม่ค่อยจะหลับด้วยนะ นอนดึกนอนดื่นนะคะ เรียกว่าบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางช่วงเช้ามืดกว่าจะกลับบ้านก็ดึกดื่นกันเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้ชาววันศุกร์ดูเหงาๆดูเศร้าๆนะ ดูไม่ค่อยมีเรียกว่าสปิริตในการทำงานสักเท่าไหร่นะคะ9ถ้วยอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์นะคะ ไม่ค่อยพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่มีแล้วอยากจะมีอีกได้แล้วอยากจะได้อีกนั่นเองนะคะพวก9ถ้วยเนี่ยนะคะ บางครั้งคืออยากมีเห็นไหมข้างบนมีเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ แต่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะคะ Tower นะคะ Tower เนี่ยอาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางแบบปุ๊บปั๊บแบบกระทันหันนะคะ หรือนะคะอาจจะมีคำสั่งแบบสายฟ้าแลบลงมานะ มีดวงของการโยกย้ายนะคะ แบบกระทันหันก็ได้ด้วยเช่นกัน บางคนสุ่มเสี่ยงที่จะตกงานว่างงานด้วยนะคะ หรือ Tower เนี่ยนะคะถ้าทางด้านตรงกันข้ามก็อาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่ทำงานรับเหมานะคะ ทุบตึกสร้างบ้านขายประกันนะคะ เคลมประกันเคลียร์ประกันอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยนะคะนะหรือว่าบางคนนี้จะเกี่ยวข้องกับพวกแก๊สน้ำมันปิโตรเลียมก็ไม่ได้ส่งผลนะคะ แต่ก็ต้องระวังนะ เพราะ Tower เข้ามานะคะ มันมักจะมีเหตุด่วนเหตุร้ายนะคะ เหตุการณ์ที่ทำให้ตกอกตกใจเกิดขึ้นเสมอนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้าวของภายในบ้านนะคะ เกิดการแตกหักผุพังนะคะ ต้องซ่อมต้องเสียเงินหรือเครื่องใช้สำนักงานนะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องเสียไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ โน้ตบุ๊กนะคะนะอาจจะแบบแฮงนะคะ เกิดอาการแฮงนะคะ ข้อมูลล่มนะคะ อะไรพวกนี้นะ เรียกว่าค่อนข้างจะวุ่นวายนะ ในเรื่องของงานวันนี้เหนื่อยกายเหนื่อยใจกันเลยทีเดียวนะคะ ยังไงก็ควบคุมในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะ เพราะว่าอารมณ์ค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงเลยทีเดียวนะคะ แต่เช้าวันศุกร์ยิ่งเครียดยิ่งกินนะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าคือรายรับไม่ค่อยจะเพียงพอกับรายจ่าย รายจ่ายมันมากกว่า หรือวันนี้อาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินแบบปุ๊บปั๊บเข้ามาก็ได้ด้วยนะ บางคนนะคะ หมดไปกับการซ่อมรถซ่อมบ้านนะคะนะ พวก Tower เนี่ย ถ้ารถก็จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่วงล่างนะ ห้องเครื่องนะคะนะ หรือพวกหม้อน้ำนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้มันมีความหึงหวงความระแวงความไม่เข้าใจกัน อาจจะเป็นปัญหาเก่าๆเรื่องราวเดิมๆนะคะ หรือบางคู่ไม่ได้มีปัญหากันแต่อาจจะไปมีปัญหากันเกี่ยวกับพวกญาติสามีนะคะญาติแฟนนะคะนะเรียกว่าอาจจะนำพาปัญหามาให้ มันก็เลยส่งผลกระทบในเรื่องของความรักบ้างนะคะ ส่วนคนโสดวันนี้เรียกว่ายังโสดสนิทนะคะ มีคนเข้ามาจีบเข้ามาคุยนะคะ แต่คนที่เข้ามาดูเหมือนจะค่อนข้างจะเจ้าชู้นะ สถานะไม่ค่อยจะชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ สุขภาพช่วงนี้กินทานอาหารก็ต้องระมัดระวังท้องร่วงท้องเสียอาหารเป็นพิษกันด้วยค่ะ แล้วก็ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะ ลื่นหกล้มข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันศุกร์บ้างนะคะ อนุญาตให้ตัวเธอเองมีความสุขได้แล้วนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข 8 มีเลข 9 และเลข 6 นะคะ วันนี้ชาววันศุกร์หมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณทำบุญนะคะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าเป็นจิตอาสาก็ได้นะ ช่วยเหลือคนที่เขามีความเดือดร้อนนะคะ จิตอาสาคือเหมือนกับว่าช่วยงานสังคมนะคะ ช่วยงาน คนหมู่มากนะคะนะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีจะเป็นการเสริมดวง หรือถ้าใครที่ไม่ค่อยมีจังหวะไม่มีโอกาสนะคะนะ ถ้าจะทำบุญก็ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการสร้างก็ได้นะ สร้างเมรุนะคะ สร้างโรงพยาบาลนะคะ อะไรแบบนี้ได้นะคะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะ ชาววันเสาร์นะคะ อัศวินไม้เท้าการเดินทางการขับเคลื่อนเคลื่อนที่ชีพจรลงเท้านะคะ เดินทางตลอดกันเลยทีเดียวนะคะสามถ้วยนะคะ เดินทางแล้วจะโชคดีเดินทางแล้วจะมีโชคนะคะสามถ้วยเนี่ยเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ งานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะ เรียกว่าภาษีสังคมเยอะเพื่อนฝูงเยอะนะคะ เป็นที่รู้จักกับคนหมู่มากนั่นเองนะคะไพ่สามถ้วยจะมีข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามาด้วยนะคะ บางคนอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ เพราะว่ามีไพ่10เหรียญขึ้นมานะ ก็เรียกว่าจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงิน หรือใครที่กำลังอยากจะได้รถอยากจะได้บ้านนะคะ ดูในเรื่องของเอกสารให้ดีนะคะ อาจจะต้องเพิ่มเงินดาว อาจจะต้องมองหาคนกู้ร่วมคนซื้อร่วมนะคะ คนค้ำประกันก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าวันนี้การงานนะคะ ค่อนข้างจะลดแล่นเลยทีเดียวนะคะ จะได้รับการผลักดันการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ได้ทีมงานที่ดีนะคะ เข้ามาให้การผลักดันให้การสนับสนุนใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ หรือถ้าบางคนนี่มีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะ ถ้ามีการยกย้ายเกิดขึ้นก็จะส่งผลดีให้ อันนี้ไม่ได้ส่งผลเสียนะคะ เรียกว่าบางคนยกย้ายเพื่อที่จะปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนนั่นเองนะคะ ส่วนการค้าการขายนะคะ เรียกว่าวันนี้ยอดออเดอร์เยอะเลยทีเดียวนะคะ การเงินไม่ติดขัดนะคะ ค่อนข้างจะคล่องมือค่อนข้างจะสะพัดด้วยนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคบ้านเลขที่ทะเบียนรถค่ะ ส่วนความรัก happy มีความสุขนะคะ ถึงแม้ว่าบางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันไม่ได้เจอไม่มีเวลาให้กันนะคะ แต่คู่ไหนที่อยู่ด้วยกันอาจจะมีโอกาสที่จะได้ทานข้าวร่วมกันเป็นครอบครัวใหญ่ ๆ เลยทีเดียวนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ วันนี้ก็เรียกว่าอาจจะมีคนเข้ามานะคะ ให้ใจเต้นตูมตามนะคะ หรือว่าอาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักนำพารักดีๆ มาให้ด้วยนะคะ สุขภาพโดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันเสาร์กันบ้างค่ะ ไม่ต้องสงสัยเลยเขาคือคู่แท้ของเธอนั่นเองนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข 6 มีเลข 3 และเลข 0 ค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง 7 วัน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ